นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมารีวิวดาบทุกดาบในอีเวนต์สงกรานต์กันนะครับ ก็ หมดไหมผม ไม่รู้ โอเคก็ เริ่มเลยนะครับ ดาบแรกก็จะเป็นดาบ ไม่ใช่ดาบดิมันเป็นขันน้ำนะครับ ก็เป็นขันน้ำอันเล็กๆนะครับ เล็กๆ เล็กมาก ไม่ใหญ่หรอก เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ มันก็จะมีทั้งสอง skill เลยนะครับ ก็ หาไง เออ หาไงก็มาตรงนี้นะครับ ก็จะมีคนขายน้ำอยู่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ คนขาย เออพวกแบบ ช่าง เออ ช่างมันก็ ใช้หนึ่งร้อย ดอกนะครับอ้าวแล้วดอกหาไง เอ้า เอาไม่รู้เหรอ เออ ช่างมัน ก็ดอกตีจากไอ้พวกมอนนี่ครับ ก็ใช้ร้อยใช้ร้อยดอกนะครับ โอเคก็ พอซื้อแล้วมันก็จะเข้าในกระเป๋านะครับ ก็ skill Z มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคครับ ก็ skill X มันก็จะเป็น หมุนเขาเรียกว่าหมุนครับ ก็ หมด โอเค ต่อไปก็ปืนฉีดน้ำนะครับ ปืนฉีดน้ำ water เอ้ย water gun อ่า อ่า อืมก็หาไงเหมือนเดิมนี่ ราคาอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเบลินให้ไม่ใช่ดาบสามร้อยห้าสิบดอก โอเคก็ skill Z ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ทำไมถ้าถ้ายิงมันเป็นแบบนี้วะ ก็มันก็จะติด stun ด้วยนะครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็น skill X นะครับ อ๋อ skill X ไม่มี โอเค ก็ต่อไปก็จะเป็นถังนะครับ ถัง ถังน้ำ นะครับผม ถัง หาง่ายเหมือนเดิมครับ ที่เดิมเลยครับ นี่ ตรงนี้ครับ ขันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ถังดีถัง อันนั้นมันขัน อันนี้ถัง โอเคก็ รีวิวกันเลยมา skill Z มันก็เหมือนถังขันน้ำครับ แต่ว่ามันจะใหญ่ขึ้นนะครับ เอฟเฟกต์ก็อลังการครับ โอเคครับ ก็ skill X ก็จะเป็น skill นี้ครับ โยนโยนถังไปแล้วก็ระเบิดนะครับโป้ง ก็เราไม่สามารถบังคับระยะได้นะครับ เราต้อง กะเองนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสงกรานต์ซอสกันนะครับ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ สงกรานต์ซอส ก็ มีสาม skill นะครับ skill Z ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ้อวิธีหาก็ ก็ต้องตีมอนพวกนี้จะมีโอกาส drop ประตูนะครับ ประตูหน้าตาเป็นไง หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ นี่นี่เห็นไหมที่มันเหมือนมโหฬากา เหมือนตรงไหนวะ แล้วก็ แล้วพอเรากดไปใช่ไหมแล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าจะเลือก rate อะไรครับ ก็ แล้วแต่ทุกคนเลยครับ ก็ skill Z ก็จะเหมือนเคียวนะครับ เป็นการฟันรัวๆนะครับ นี่ฟันยังไงวะนี่นะครับ ผมก็เปิดเอฟเฟกต์ต่ำมันก็มองไม่เห็นนะครับ โอเค ก็ skill X ก็จะเป็นการแบบ slash นะครับ นี่ เป็น slash ครับ โอเค ต่อไป skill C ก็จะเป็นการปาดคลื่นครับ โอเคไปต่อไปเป็นหอกนะครับ หอกสงกรานต์ก็หาวิธีเดียวกับไอ สงกรานต์ดอเลยนะครับ ก็หอกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับหอก ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ โอเค ก็ถ้าถือมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนถ้าเดิน โอเคก็เป็นหอกดูดเลือดแล้วก็ stun แต่ว่า damage ไม่แรง skill Z ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นการตีลงไปบนพื้นนะครับ skill X ก็ เสกหอกมาปักพื้นนะครับ skill C ก็จะเป็นการ เหมือนเดิมกับถังน้ำนะครับ แต่ว่าต้องการระยะนะครับ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีแค่นี้แหละครับ ใครที่ ชอบคลิปนี้หรือว่าอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ ทะเล